เลขผ้าแดงปลิวมาชัด คอหวยจุดประทัด ห้าพัน นัดแก้บนท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สาวชาวสุพรรณนะคะ จุดประทัด ห้าพัน นัดที่วัดพังม่วงนะคะ แก้บนท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะคะ หลังได้โชคก้อนใหญ่นับแสนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ไปที่วัดพังม่วง ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีชาวบ้านนะคะ พากันนำดอกไม้ ดอกกุหลาบนะคะ สีแดงและดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่สร้างจากทองเหลืองขนาดความสูง สามจุดสี่เก้า เมตรนะคะ น้ำหนัก หนึ่ง ตันนะคะ โดยมีพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีมาเป็นประธานจัดสร้างและบวงสรวงสักการะบูชาประดิษฐานในวัดพังม่วงนะคะ จนมีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกันไม่ขาดสายเลยนะคะ แล้วก็มีคนได้โชคได้ลาภไปแล้วนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสุกัญญาชาวปรานาอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เป็นชาวอำเภอศรีประจันได้มาไหว้ขอพรพร้อมจุดประทัดแก้บน ห้าพัน นัด โดยเจ้าตัวบอกว่างวดที่แล้วได้โชคลาภจากการขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดพังม่วงมาประมาณ หนึ่งแสนบาทเลยนะคะ ได้เงินเข้ากระเป๋า หนึ่งแสนบาทเลยนะคะ วันนี้จึงมาแก้บนโดยการจุดประทัดนะคะ ขณะที่เลขหางประทัดนะคะ นี่เลยนะคะ เธอโชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ สามตัวกับสองตัวนะคะ คือ สามศูนย์แปด กับ หกเก้า นะคะ สามศูนย์แปด กับ หกเก้า เลขผ้าแดงนะคะ นอกจากนี้ยังมีประชาชนมากราบไหว้ขอพรจุดธูปเพื่อเสี่ยงทายด้วยนะคะ ได้เลขนี้เลยนะคะ เจ็ดศูนย์สาม ค่อยๆโผล่มานะคะ เจ็ดศูนย์สาม นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือคนดวงเฮงเขาไปแก้บนนะคะ ถ้าท่านอยากไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณก็ไปได้นะคะ ที่วัดพังม่วงนะคะ อยู่ที่ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แต่ถ้าท่านอยากชมการถ่ายทอดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็สามารถชมได้ที่ช่อง สาม เอ VARIETY นะคะ เรามีการถ่ายทอดให้ท่านรับชมทุกงวดเลยนะคะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หรือประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ท่านเปิดหน้าจอช่อง สาม เอ VARIETY ไว้เลยนะคะ เราจะถ่ายทอดให้ท่านรับชมลุ้นกันอย่างพอใจเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ